นี่คือพี่ด้วนนะครับกำลังเดินผ่านรถบรรทุก 6 ล้อครับ นี่ครับ ตัวเท่าๆกันเลยนะครับ ชำเลืองมองเล็กน้อยครับ มารับชมเหตุการณ์ที่พลายด้วนเดินจากดงกระทิงมายังทุ่งกวางนะครับ เป็นระยะทางกว่า 20 กิโลเมตร เป็นการเดินทางที่ยาวไกลครับ แอดมินจะต้องมาบันทึกให้ใหม่นะครับว่า พี่ด้วนหลังจากจีบสาวแล้วนอนหมดสภาพ ต้องมาบันทึกเพิ่มเติมครับว่า ต่อมาพี่ด้วนเดินไปที่ดงกระทิง และเดินกลับมาครับ ในระยะทางไปและกลับไม่ต่ำกว่า 40 กิโลเมตรครับ จะต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้พลายด้วนเดินมาถึงป้อมเขาเขียวนะครับ เดินผ่านมาเล็กน้อยแล้วครับ มารับชมบรรยากาศในขณะที่พี่ด้วนเดินผ่านรถยนต์นะครับว่าปฏิกิริยาของพี่ด้วนจะเป็นอย่างไรนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยขับรถนำนะครับ และก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและช้างป่าครับ ส่งสัญญาณให้รถยนต์ผ่านนะครับ รถยนต์ก็ขับผ่านแบบนี้แหละครับ ตลอดเส้นทางนะครับ พลายด้วนก็เดินช้าๆนะครับ เดินแบบนี้ทำให้ผู้ใช้รถสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะรู้สึกปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเป็นท่วงท่าที่สม่ำเสมอครับ นี่ครับ จังหวะก้าวเดิน ไปดูนะครับว่าตอนนี้รถยนต์ติดค่อนข้างมากนะครับ เส้นนี้ผ่านไปยังปราจีนนะครับ ถ้าขับตรงไปก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ และตรงไปอีกก็จะเป็นน้ำตกเหวสุวัตครับ แต่ถ้าแยกมาเส้นนี้ก็จะเป็นไปทางน้ำตกเหวนรก และตรงไปยังปราจีนนะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณให้ขับผ่านไปได้นะครับ พลายด้วนก็เดินตามรถยนต์ของเจ้าหน้าที่นะครับ ดูครับขนาดของพลายด้วนกับรถนะครับ เล็กลงไปทันทีครับ มีรถยนต์บางคันไม่กล้าขับผ่านครับ ตอนนี้กำลังถอยกลับมานะครับ เพราะพลายด้วนนั้นตัวใหญ่มากเลยนะครับ จะขับผ่านก็หวั่นไหวพอสมควรแล้วครับ ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณว่าผ่านไปได้นะครับ แต่บางครั้ง นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่คุ้นเคยและหวาดกลัวนะครับ จึงไม่กล้าขับผ่านนะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ก็กำชับครับว่าให้ผ่านไปได้นะครับ รถยนต์ก็ค่อยๆขับผ่านไปนะครับ นี่คือบรรยากาศในการเดินทางของพลายด้วนนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ พลายด้วนค่อยๆเดินมาแล้วนะครับ นี่ครับ รถยนต์ผ่านไปหมดแล้วนะครับ คงเหลือแต่พลายด้วนที่เดินมาอย่างช้าๆนะครับ แต่ก้าวขาที่มั่นคงมากครับ นี่ครับ จะต้องแข็งแรงมากเลยนะครับ ถึงจะเดินระยะไกลได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ มีรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขับนำหน้านะครับ พลายด้วนก็ค่อยๆเดินตามไปนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ พลายด้วนเดินมา ตอนนี้ผ่านหน้าศูนย์วิจัยนะครับ ตรงข้ามจะเป็นบ่อน้ำนะครับสำหรับให้สัตว์ป่าได้ดื่มกินนะครับ มาดูขนาดของพี่ด้วนกันครับ เดินผ่านรถบรรทุก6ล้อครับ นี่ครับตัวเท่ากับรถบรรทุก6ล้อเลยนะครับ ดูอีกครั้งครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่แหละครับ คนขับรถบรรทุก6ล้อยังต้องผวาเลยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เดินผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านหน้าศูนย์วิจัยครับ ทุกคนต่างตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามีช้างขนาดใหญ่เดินตามถนนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ ได้ชมกันแบบเต็มอิ่มนะครับ นี่ครับมุมด้านหลังนะครับ ว่ามาถึงไหนแล้วนะครับ เบื้องหน้าเป็นทุ่งกวางนะครับ เมื่อเดินมาถึงทุ่งกวางก็แยกเดินเข้าไปในทุ่งหญ้านะครับ เป็นการสิ้นสุดการเดินทางของพลายด้วน คชสารผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ครับ